เทคนิคที่ดีก็จะทำให้ผลลัพธ์ดีนะเทคนิคการทำ Ulthera ของเราก็คือ เราก็มารีวิวเคสกันนะครับก็เคสนี้ก็เป็นเคสคนไข้อายุน้อยนะครับก็จะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้คนไข้มาหาหมอจะอายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนยุคใหม่เนี่ยดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะครับน้องออยเป็นคนไข้ที่มารักษากับผมนานแล้วนะครับเป็นสิบปี นะเป็นสิบปีเริ่มทำ Ulthera กันมาก็ประมาณสักห้าปีแล้วนะครับนะก็ทำเรื่อยมานะครับเทคนิคการทำ Ulthera ของเราก็คือหนึ่งก็คือว่าเราต้องสแกนผิวก่อนนะครับสแกนผิวเพื่อที่จะดู SMAS นะครับว่า SMAS ส่วนไหนที่มันมันหย่อนคล้อยมากกว่าส่วนไหนถ้าส่วนไหนหย่อนมากแล้วก็ทำมากนะครับส่วนไหนหย่อนน้อยก็ทำน้อยเพื่อที่จะ ประหยัดลายให้คนไข้นะครับซึ่งของน้องออยจริงๆแล้วก็ดีหมดทั้งสาม สาม step เลยคือผมจะสแกนทั่วหน้าแล้วก็ผมจะแบ่งเป็นหน้าส่วนบนหน้าส่วนกลางและหน้าส่วนล่างนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ดีไซน์ในการทำ Ulthera เนี่ยไม่ยากนะครับเพราะว่า SMAS ยังดีอยู่นะครับ ใช้ลายไม่เยอะในการรักษานะครับก็เดี๋ยวเราก็มาสตาร์ททำกันนะครับนะ โอเคครับซึ่งเทคนิคการทำผมเน้นย้ำเสมอว่าการทำเนี่ยเทคนิคที่ดีก็จะทำให้ผลลัพธ์ดีนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยเราก็ คิดค้นเทคนิคการทำ Ulthera ที่เราเรียกว่าการเย็บผ้านะครับการเย็บผ้าหมายความว่ายังไงหมายความว่าเวลาที่เรายิงนะครับเราจะดึงผิวหนังขึ้นมาก่อนปึ๊บแล้วก็ค่อยยิงนะครับก็คือการสร้างเวกเตอร์ให้มันขึ้นมาข้างบนนะครับไม่เหมือนกับการที่เราทำแบบค่อยๆทำไล่ลงไปอย่างนี้อันนี้คือสร้างเวกเตอร์ลงไปข้างล่างก็จะทำให้แปลว่ายิ่งดึงลงไปตาม gravity ดึงลงไปตามแรงโน้มถ่วงไอ้อย่างนี้ผลที่ได้อาจจะดีไม่ที่สุดนะครับดังนั้นการที่จะได้ผลดีที่สุดคือเราต้องเลือกลาย เลือกแนวเวกเตอร์หรือแนว แนวการทำเนี่ยให้มันยกขึ้นนะครับก็เหมือนกับการเย็บผ้านั่นเองนะครับซึ่งการทำเทคนิคนี้เนี่ย มีข้อประโยชน์อยู่สองข้อคือว่ามันจะทำให้เจ็บน้อยด้วยแล้วก็ผลลัพธ์ดีด้วยนะครับโอเคครับ
สวัสดีค่ะน้องออยวันนี้มาทำอะไรที่
สวัสดีค่ะ
เอ พี เจ คลินิกคะ
วันนี้เรามาทำ Ulthera ที่ SVJ คลินิกแล้วค่ะ ที่สยามวันชั้นหกเป็นคลินิกที่เพิ่งย้ายมาใหม่เนาะ
ค่ะ
รู้สึกว่าคลินิกน่ารักสะอาดแล้วแบบ พนักงานเป็นกันเองมาก
วันนี้มาทำกับอ
ท่านไหนคะ อาจารย์วิสิตค่ะ
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ Ulthera
อยากถามครั้งเลยเนาะออย ใช้บริการที่นี่มาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม แล้วอ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ สามสิบ อัพแล้ว <laughs> อย่าถามครั้งเลยค่ะ
คุณออยมีคนไข้ประจำที่น่ารักมากๆเลยค่ะไม่เปลี่ยนใจไปที่อื่นเลย
ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ มั่นใจที่ เอส วี เจ คลินิกที่นี่ที่เดียวค่ะ
ยังไงต้องขอบคุณคุณออยมากนะคะที่ไว้วางใจให้ เอ พี เจ ได้ดูแลค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ